ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางพาติเมาะสาดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ในนามของข้าราชการพลเรือน ตุลาการ ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ เหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานี ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดปัตตานี และประสบนิกรชาวจังหวัดปัตตานีทุกหมู่เหล่า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขออานุภาพแห่งพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลอภิบาลและประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงมีพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงพระเกษมสำราญ พระราชหฤทัยชื่นบาน มีพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญแก่ประสบนิกรชาวไทยตลอดกาลนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ลุสิบสองสิงหาวาระดิถี พระบรมชนนีพันปีหลวง เฉลิมพระชนมพรรษาข้าทั้งปวง ขอเทิดสวง น้อมถวายพระพรชัย องค์สิริกิติ์แม่แผ่นดินปิ่นสยาม เรื่องพระนามพระมิ่งฟ้าโสภาสมัย พระแม่คองดวงใจข้าประชาไทย พระเกียรติไกรแซ่ซ้องก้องปัตตภี ขอพระแม่สุขสำราญกะสารชื่น ขอทรงฟื้นจากโรคภัยไม่หมองสี พระวรกายพระพลานามัยไร้ราคี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลตำรวจตรีสันทัดเชื้อพุตาน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี
เฉลิมพระชนมพรรษา กาญจนาสดุดี แม่ฟ้าผู้ทรงศรี บารมีแผ่ไพศาล พระองค์เสียสละ มุ่งมานะการทรงงาน แม่พระผู้คิดการ ลูกรับขานแนวชีวี น้อมเกล้าใต้ฝ่าบาท อภิวาทพระทรงศรี สรรสร้างล้วนความดี พระบารมีทรงเกรียงไกร ขอจงทรงพ้นภัย สมพระทัยดั่งใจปอง ทวยราชจากเมืองนอง ต่างแซ่ซ้อง ขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พลตำรวจตรีกฤษดา แก้วจันดี รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า รักษาราชการแทน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจในสังกัด
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทรงสถิตดวงใจปวงสยาม น้ำพระทัยไหลรินถิ่นไทยงาม เทิดพระนางราชินีสี่แผ่นดิน ลุกสิบสองสิงหาสุภมาศฝ่าพระบาทเกริกก้องทำนองศิลป์ พระบารมีปกเกล้าปกแผ่นดิน ทวยราชรินขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระเจ้านางพาติเมาะสาดียามู นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานี
น้อมบังคมบรมมหามาตุราชเคยร่วมเรียงเคียงบาทพระอดิศร เสด็จยังถิ่นสถานกันดารดอน เพื่อดับร้อนทุกร้ายให้คลายไป พระรูปล้ำเลิศล้วนสมควรที่ เพ็ญราณีเอกองค์ตรงพิสมัย แห่งล้นเกล้าภูมิพลภูวนัย พระเกียรติก้องเกรียงไกลทั่วสกล อีกพระจริวัตรดังรัฐเลิศตรงกำเนิดโครงการสืบสานผล สร้างอาชีพสร้างคุณค่าประชาชน ที่ยากจนจึงดีเพราะมีงาน เฉลิมพระชนมวานพระพรรษา พระบุญญาเลิศล้นตนสถาน ขอพระองค์ทรงเกษมพระสำราญ บริบาลสยามนั้นนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายเสกสรรเทพหนู ผู้รักษาหัวหน้าศาลจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม
น้อมอภิวาทถวายพระพรชัย น้อมดวงใจเทศไทยไทยทั้งผอง น้อมถวายมะลิร้อยมาลัยทองใน สิบสอง สิงหามหาราชินี เฉลิมพระชนพรรษาคราวสมภพ ไทยน้อมนบแทบบาทพระทรงศรี ระลึกคุณอุ่นเกล้าพระเทวีสดุดีแซ่สองพระแม่ไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางพาติเมาะสเดียมู ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยรองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดปัตตานี คณะกรรมการและสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดปัตตานี
เฉลิมพระชนมพรรษา กาญจนาสดุดี แม่ฟ้าผู้ทรงศรี บารมีแผ่ไพศาล พระองค์เสียสละ มุ่งมานะการทรงงาน แม่พระผู้คิดการ ลูกรับขานแนวชีวี น้อมเกล้าใต้ฝ่าบาท อภิวาทพระทรงศรี สรรสร้างล้วนความดี พระบารมีทรงเกรียงไกร ขอจงทรงพ้นภัย สมพระทัยดั่งใจปอง ทวยราชจักเนืองนอง ต่างแซ่ซ้อง ขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายชัยศักดิ์แสวงผล รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ ลูกจ้าง และพนักงานจ้าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี
สิบสอง สิงหาคม บรมศรี เฉลิมพระชนราชินีมิ่งสยาม ทรงเป็นขวัญโลกหล้ามาตุคาม เทิดพระนามสิริกิติ์นิจนิรันดร์ สุภมงคลสมัยเวียนมาถึง ทวยราชไทยน้อมคำนึงพระมิ่งขวัญ เฉลิมพระชนสดุดีน้อมชีวัน พสกไทยพร้อมใจกันถวายพระพร ขอพระชนยิ่งยืนเป็นหมื่นกัน เป็นมิ่งขวัญภูลพินโยประภัสสร เป็นสมเด็จแม่ฟ้าสถาพร เป็นขวัญล่าราษฎรปวงไทยเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวกัทลีวรรณเรืองน้อย ประกันสังคมจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และข้าราชการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดปัตตานี
น้อมอภิวาทถวายพระพรชัย น้อมดวงใจเทพไทยไทยทั้งผอง น้อมถวายมะลิร้อยมาลัยทอง ใน สิบสอง สิงหามหาราชินี เฉลิมพระชนพรรษาคราสมภพ ไทยน้อมนบแทบบาทพระทรงศรี ระลึกคุณอุ่นเกล้าพระเทวี สดุดีแซ่ซ้องพระแม่ไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าว่าที่ร้อยตรีจิรัตน์สิริวลบปลัดจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยจังหวัดปัตตานี
สิบสอง สิงหามาบรรจบ เวียนมาครบวันเฉลิมพระชันษา องค์สมเด็จราชินีศรีจักรา ปวงประชาแซ่ซ้องสดุดี ขอน้อมนบบูชาอภิวาท เหล่าทวยราชถวายองค์พระทรงศรี พระพรชัยแด่สมเด็จพระพันปี ขอทรงมีพระชนยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายฉลาดแก้วขาว เกษตรและสหกรณ์จังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนหน่วยงานในสังกัด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดปัตตานี
สิบสอง สิงหาคมอุดมฤกษ์ พระเกียรติเกริกงามสง่าด้วยราศี เสียงแซ่ซ้องเพราะบุญญาบารมี ราชินีดั่งฝนหล่นโปรยปลาย คือศูนย์รวมดวงใจไทยทั้งหล้า พระเมตตามีให้ไม่เหือดหาย ตั้งโครงการต่างๆอย่างมากมาย งามเฉิดฉายเจิดจ้าหาใดปาน สิริกิติ์ สิริโฉม ดุจโคมส่อง พระเกียรติก้องเกริกไกรแผ่ไพศาล ขอทรงพระเจริญตราบเนิ่นนาน ทรงสำราญเป็นมิ่งขวัญนิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางเปรมจิตหงส์อำไพ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานี
น้อมบังคมบรมมหามาตุราช เคยร่วมเรียงเคียงบาทพระอดิศร เสด็จยังถิ่นสถานกันดารดอน เพื่อดับร้อนทุกข์ร้ายให้คลายไป พระรูปล้ำเลิศล้วนสมควรที่ เป็นราณีเอกองค์ทรงพิสมัย แห่งล้นเกล้าภูมิพลภูวนัย พระเกียรติก้องเกรียงไกรทั่วสกล อีกพระจริยวัตรดังลัดเลิศ ทรงกำเนิดโครงการสืบสานผล สร้างอาชีพสร้างคุณค่าประชาชน ที่ยากจนจึงดีเพราะมีงาน เฉลิมพระชนมวารพระพรรษา พระบุญญาเลิศล้นท้นสถาน ขอพระองค์ทรงเกษมพระสำราญ บริบาลสยามนั้นนิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวพิชยาชูเพชร นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งศึกษาธิการภาคเจ็ด พร้อมด้วยผู้บริหาร ข้าราชการ และบุคลากร สำนักงานศึกษาธิการภาคเจ็ด
ลุสิบสองสิงหาวาระดิถี พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เฉลิมพระชนพรรษาข้าทั้งปวง ขอเทิดสวงน้อมถวายพระพรชัย องค์สิริกิติ์แม่แผ่นดินปิ่นสยาม เรื่องพระนามพระมิ่งฟ้าโสภาสมัย พระแม่ครองดวงใจข้าประชาไทย พระเกียรติไกรแซ่สองก้องปัทภี ขอพระแม่สุขสำราญกสารชื่น ขอทรงฟื้นจากโรคภัยไม่หมองสี พระวรกายพลานามัยไร้ราคี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายอนุชิตกาญจนานุชิต รองนายกเทศมนตรีนครยะลา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาล และพนักงานจ้างเทศบาลนครยะลา
สิบสอง สิงหาคม บรมศรี เฉลิมพระชนราชินี มิ่งสยาม ทรงเป็นขวัญโลกหล้ามาตุคาม เทิดพระนามสิริกิติ์นิจนิรันดร์ สุภมงคลสมัยเวียนมาถึง ทวยราชไทยน้อมคำหนึ่งพระมิ่งขวัญ เฉลิมพระชนสดุดีน้อมชีวัน ประสบไทยพร้อมใจกันถวายพระพร ขอพระชนยิ่งยืนเป็นหมื่นกัน เป็นมิ่งขวัญภูลพินโยประภัสสร เป็นสมเด็จแม่ฟ้าสถาพร เป็นขวัญล่าราษฎร ปวงไทยเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสายหยุดเพชรสุข ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
น้อมอภิวาทถวายพระพรชัย น้อมดวงใจเทพไทยไทยทั้งผอง น้อมถวายมะลิร้อยมาลัยทอง ใน สิบสอง สิงหามหาราชินี เฉลิมพระชนมพรรษาคราสมภพ ไทยน้อมนบแทบบาทพระทรงศรี ระลึกคุณอุ่นเกล้าพระเทวี สดุดีแซ่ซ้องพระแม่ไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวนันทกา ลิ้มสันติธรรม หัวหน้ากองปฏิบัติการตลาด สำนักงานตลาดกลางยางพารา จังหวัดยะลา พร้อมด้วยคณะพนักงาน สำนักงานตลาดกลางยางพารา จังหวัดยะลา
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ทรงสถิตดวงใจปวงสยาม น้ำพระทัยไหลลินถิ่นไทยงาม เทิดพระนามราชินีศรีแผ่นดิน ลุสิบสองสิงหาสุภมาศ ฝ่าพระบาทเกิกกล้องทำนองศิลป์ พระบารมีปกเกล้าปกแผ่นดิน ทวยราชรินขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายบุญชัยดีเลิศไพบูลย์ ปลัดเทศบาลตำบลปะแต พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภา ข้าราชการและเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลปะแต